เดี๋ยวกันเดี๋ยวนายกให้เลี้ยงหมูโอ้โหนายกนะความจริงอะนะ นะถ้าไม่มีวิสัยทัศน์อะไรนะผมว่าท่านนายกด้วยความเคารพท่านก็ไม่ต้องให้สัมภาษณ์หรอก นะ พอให้ท่านสัมภาษณ์ทีไรแล้วโอ้โหผมนี่บอกอยากจะบอกว่าอายแทนเลย นะ นะครับก็ใครเป็นลูกน้องก็อย่าให้ท่านพูดนะ พูดไปพูดมามันก็ คนก็ด่ากันเปล่าๆอืม นะครับอืม อ้าวนี่มาอีกแล้ว เรื่องต่อมาก็คือเรื่องอ่าเขาเรียกอะไร เรื่องแม่ค้าออนไลน์ นะอ่านะครับแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่ง ไลฟ์สดด่าตำรวจ นะครับนะไลฟ์สดด่าตำรวจนะท่านท่านได้มีการ ดูข่าวดูอะไรหรือเปล่ากันครับอืมแม่แม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดด่าตำรวจ นะโอ้โห นะ แม่ค้าออนไลน์คนนี้ก็ไลฟ์สดด่าตำรวจด่าเสียหายหายหยาบคาย นะครับ นะครับตัวเองก็ดังเลยครับตอนนี้ก็คนก็เป็นไงเข้าไปที่เพจตัวเองมีคนติดตามอะไรมากขึ้น คือผมอยากจะฝากนี่นะ เดี๋ยวนี้ถ้าใครอยากดังนะครับไม่ต้องทำอะไรมากก็ก็เอาก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ด่าตำรวจก็ดังแล้ว นะครับแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีการก็ด่าตำรวจครับ นะด่าให้แม่งแสบๆเลยใช้ภาษาหยาบคายเลยด่าด่าหนักๆตัวเองก็ดัง คือด่าแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไร นะครับคือการด่าตำรวจเนี่ยนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจเนี่ยเราต้องดูว่าอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะเช่นไปแจ้งความอย่างเงี้ยตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นเจ้าของเพจชื่อดังเป็นคนร่ำคนรวยบอกว่ามีคนไปปลอม หน้าเธอไปปลอมอะไรต่างๆเอาไปขายของออนไลน์ นะเธอก็ต้องเตรียมการเตรียมเอกสารเตรียมภาพเตรียมอะไรมาให้พร้อมไม่ใช่เดินไปโรงพักแล้วเดินมือเปล่า แล้วก็บอกว่าจะไปเอาเครื่องปริ้น เอกสารของตำรวจซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือเป็นทรัพย์สินของทางราชการหรือทรัพย์สินที่เขาเช่ามาส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินของส่วนตัวของพนักงานสอบสวน จะไปขอเขาปริ้น พอเขาบอกว่ามันเสียหรือเขาไม่มีอีเมลปุ๊บด่าเขาเสียหายหายไม่พัฒนาบ้างโอ้ยแหกปากด่าครับ คือพฤติกรรมแบบนี้นะส่วนตัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ นะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่แย่มากคุณเป็นเจ้าของบริษัทเป็นแม่ค้าออนไลน์ร่ำรวยมีเงินมีทองคุณคุยโม้ในในไลฟ์สดเนี่ยคุณมีตังมีอะไรต่างๆคุณก็ต้องเตรียมเอกสารมาทนายความคุณก็มีที่ปรึกษาก็มีคุณก็เอามานะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็เดินมือเปล่ามาเลย นะนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องปรินเตอร์อะไรของพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณรู้มันเป็นของส่วนตัวเขาต้องซื้อเองเขาเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนรับราชการ เงินเดือนก็น้อย ความก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะพนักงานสอบสวนเนี่ยผมอยากจะฝากแม่ค้าออนไลน์ที่เที่ยวด่าตำรวจทั้งหลายเนี่ยคือคุณด่าแล้วคุณได้ยอดไลค์ แต่ความเสียหายเนี่ยตำรวจทั้งประเทศเสียคุณด่าทั้งประเทศเลยนะ คุณด่าตำรวจทั้งประเทศเลยไม่พัฒนา คุณมันคุณสะใจแต่คุณไม่เข้าใจว่าอ่า พนักงานสอบสวนที่เขาตั้งใจทำงานมันเยอะและกรณีของคุณเนี่ยยิ่งฟังแล้วมันยิ่งไม่ค่อยมีเหตุผลเลย คุณไปแจ้งความคุณร่ำรวยคุณบอกคุณรวย นะอวดรวยเลยอ่ะแต่คุณไม่เตรียมเอกสารอะไรไปเลยอ่ะ แล้วคุณไปนั่งด่าตำรวจ นะครับคุณจะเอาแต่ใจ นะพอไปโรงพักเนี่ยถ้าเขาติดคดีอื่นคุณก็ต้องรอคุณจะแซงคิวเลยได้ไงล่ะขนาดคุณไปฉีดวัคซีนเนี่ยคุณจะต้องต่อแถวต่อคิวเลยนี่ผมฝากคุณนะ นะมันเป็นเป็นบางสิ่งบางอย่างนี่มันเกินไปอ่ะ นะครับแล้วก็ไปด่าเขาทั้งประเทศเลยแบบคล้ายๆเหมือนเพื่อระบายอารมณ์อ่ะแจ้งความปุ๊บก็จะให้ออกหมายหมายเรียกเลยมันทำไม่ได้ คุณมีที่ปรึกษากฎหมายมีทนายความมาแจ้งความปุ๊บจะไปออกหมายเรียกยังไงเขาก็ต้องดูว่ามีหลักฐานอะไรมาไหม เป็นความผิดหรือเปล่าไม่ใช่ใครมาแจ้งความปุ๊บ อาจแจ้งความนายเดชาข่มขืนผู้หญิงมีผู้หญิงคนไปแจ้งความบอกผมไปข่มขืนปุ๊บแจ้งความปุ๊บเอาตำรวจไปจับเลยบ้าหรือเปล่า นะครับ คำพิพากษาฎีกาปีหกสี่ยังบอกเลยพนักงานสอบสวนเนี่ยก่อนจะรับแจ้งความต้องสอบถามคนที่มาแจ้งความก่อนว่า มูลคดีเป็นอย่างไรพฤติการแห่งคดีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องไหม มีมูลมีอะไรมันไม่ใช่รับแจ้งความอย่างเดียวอะรับแจ้งความนายเดชาพอแจ้งความเสร็จเอาประจำวันมาโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก เลยเสร็จแล้วครับวันนี้ไปแจ้งความนายเดชาข้อหาข่มขืนผู้หญิงทั้งๆที่ผมมานั่ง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 ไลฟ์สดอยู่เนี่ยแล้วก็กล่าวหา นะว่าผมเนี่ยไปข่มขืนผู้หญิงพอสักพักก็มาเจอสื่อมวลชนประเทศไทยบางสำนัก เอาโพสต์เลยโอ้ยนี่เป็นคนดังเว้ย นะโดนแจ้งความข่มขืนผู้หญิงทั้งๆที่ปรากฏว่าอะไรผมโดนกลั่นแกล้ง เข้าใจไหมครับ นะไม่ใช่ไปแจ้งความปุ๊บจะให้เขาออกหมายเรื่องหมายเรียกอะไรบ้าหรือเปล่า นะครับ เขามีขั้นมีตอนมีอะไรวิธีการอ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปแจ้งจะจับเลย นะคุณนะฮะ เขาต้องมีการออกหมายเรียกอ่ะครั้งละเจ็ดวันครั้งละเจ็ดวันสองครั้งก็รวมแล้วสิบห้าวันประมาณนี้ หลังจากนั้นไม่มาจะออกหมายจับการจะอายัดบัญชงบัญชีเงินฝากอะไรมันทำไม่ได้ คุณไม่ดูข่าวนี่มาสองสามวันเนี่ย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาไปปรึกษากับธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารว่าจะทำยังไงถึงจะอายัดบัญชีมันไม่มันไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไปอายัดบัญชี มันอยู่ดีๆจะไปอายัดบัญชีอะไรสมมุติเกิดมีใครโอนเงินมาเข้าบัญชีผมสัก ห้าแสนบาทแล้วอยู่ดีๆก็มาบัญชัด อายัดบัญชีเงินผมสมมติในบัญชีผมมันมียี่สิบสามสิบล้าน แล้วผมไม่เดือดร้อนอ่ะจะบ้าหรือเปล่า นะครับ นะครับอย่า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 บ้าอย่าใช้สิทธิ์อะไรเกินส่วน นะครับโดนมิจฉาชีพหลอกอ้าวหลอกก็หลอกไปนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆจะไป ไปอายัดบัญชีใครเขาโดยที่มันไม่มีเหตุผลไม่ได้ เนี่ยบัญชีผมถ้าเกิดมีใครโอนเงินเข้ามาสักหมื่นหนึ่งแล้วก็อายัดบัญชีผมแล้วผมจะถอนเงินยังไงเนี่ย มันต้องใช้เวลามีขั้นมีตอนนะเขาไม่ได้อายัดง่ายๆนะครับผมถามธนาคารถามตำรวจตำตำรวจก็อายัดได้เฉพาะจำนวนเงินที่โดนฉ้อโกงไปเท่านั้นบัญชีจะไปอายัดได้ยังไงนะ เป็นใครใหญ่มาจากไหนไปเอาอำนาจอะไรมา ธนาคารเขาก็ต้องรักษาลูกค้าเขาก็ต้องคอยตรวจสอบไม่ใช่ปุ๊บปั๊บอะไรอายัดไม่ได้ เอาแต่ใจไม่ได้ นะบ้านเมืองไม่ใช่เป็นของคุณคนเดียว นะใหญ่มาจากไหนอะไรต่างๆนะเนี่ยผมไม่ชอบเลยพวกพวกนี้ คือการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานตำรวจถ้าดูแล้วพอสมควรเนี่ย หรือมันดูแล้วมันชัดๆเนี่ยไปอย่างไม่ใช่เป็นด่าเขาไปเรื่อย นะพอไม่พอใจตำรวจให้ให้นั่งรอนานหน่อยขอปิ้นขอปิ้นเอกสารไม่ให้ปิ้นก็เลยด่าด่าตำรวจทั้งประเทศไม่พัฒนาอะไรโอ้โหคุณให้ความเป็นธรรมเขาบ้าง แต่ถ้าเป็นไอ้โรงพักการบูนเนี่ยจำได้ไหม ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อโรงพักไอ้โรงพักการบูนเนี่ย ไอ้แบบเนี้ยสมควรด่า นะครับ เพราะอะไรไหมเออพออาสาสมัครไปเคาะกระจกอ่ะพอไปเจอถุงอ่าใสๆมาก็บอกว่าเนี่ยเป็นยาเคแล้วก็จับเขาเลยเขาก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่ก็จับเขาเนี่ยเห็นนะ เนี่ยจับเขาเลยเนี่ยมาเปรียบเทียบกับเรื่องแจ้งความยังไม่รู้เลยพอแจ้งปุ๊บมันจะไปจับเขาเลยได้ไง เนี่ยพอเจอถุงถุงยาถุงยาซองขาวๆก็จับเขาเลย นะเขากราบเท้ากราบตีนก็ไม่ยอม อ่ะใส่กุญแจมือพาเขาไปโรงพักสุดท้ายกลายเป็นอะไรการบูน เนี่ย การจะจับคนการจะแจ้งข้อหาเนี่ยมันต้องแบบมีหลักฐานอะไรที่พอสมควรมันมีขั้นมีตอนเพราะมันกระทบต่อเสรีภาพ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากแม่ค้าออนไลน์หรือพวกที่อยากดังทั้งหลายอยากได้ยอดวิวยอดไลค์ ถือโอกาสการด่าตำรวจก็โปรโมทขายของซะเลยเนี่ย นะที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าคนทั่วไปว่าโอ้โหตอนนี้อยากดังนะก็ด่าตำรวจ ด่าให้แรงๆเลยรับดังเลยยอดวิวยอดไลค์มา เพราะเป็นตำรวจเป็นอาชีพที่ต้นทุนต่ำตำรวจสองแสนกว่าคนเนี่ย นะใครอยากจะด่าอะไรก็ได้ตามใจชอบเลย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งแล้วก็ด่าเลยผมอยากจะบอกนะครับว่าให้ความเป็นธรรมกับตำรวจดีๆก็มีงั้นบ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงวะ แต่ตำรวจการบูเนี่ยนี่มันผิดชัดเจน คุณไม่ตรวจสอบคุณยังไม่รู้เลยคุณยังไม่มีอุปกรณ์ในการตรวจสอบยาเสพติดเลยนะแล้วคุณก็ไปจับเขาอย่างเงี้ยสมควร นะครับอ่าจุกรู้นะครับ อย่างนี้คุณสมควรโดนด่า นะแต่ถ้าเกิดไปรอนานที่โรงพักเนี่ยแล้วไปด่าตำรวจอันนี้ไม่เห็นด้วย ถ้าเขาติดคดีอื่นคุณก็ต้องรอไปฉีดวัคซีนนี่ต้องรอเลยไปโรงพยาบาลก็ต้องต่อคิว นะจะไปเอาตามใจตัวเองโอ้โหไม่ใช่ขึ้นมาก็ด่า เป็นไงรู้สึกมันไหม นะยอดวิวมาเลยคนดูเป็นล้านโอ้โหนี่กูนี่แน่ด่าตำรวจเลย นะครับ เอาพอสมควรนะครับ ตำรวจทำไม่ดีตำรวจอ่าพูดจาหยาบคายอะไรต่างอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับนะอะไรที่มันไม่ดีกลั่นแกล้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยว่าไปแต่ถ้าเกิดเขาปฏิบัติหน้าที่สุจริตแล้วไปนะด่าเขาเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนี่ก็ฝากไว้ นะครับนี่คือเรื่องตำรวจนี่ก็ เล่าให้ท่านฟัง เนี่ยวันนี้เขาก็มีการสอบความรู้พนักงานสอบสวนในกรุงเทพกันผมก็ได้เนี่ยรับทราบจากพนักงานสอบสวนเนี่ย นะบางส่วนก็สอบตกได้คะแนนห้าสิบสอบเนี่ยเรื่องกฎหมายเนี่ย เรื่องกฎหมายเนี่ยต้องได้คะแนนหกสิบบางคนก็สอบตก นะบางคนก็สอบได้วันนี้คนที่ได้คะแนนสูงสุดผมได้รับทราบจากพนักงานสอบสวน ก็ได้คะแนนถึงแปดสิบสี่คะแนนสูงสุด เนี่ยโรงพักบางเขนเนี่ยมีรองผู้กำกับสอบเนี่ยเขาก็ได้คะแนนแปดสิบสี่คะแนน นะครับเนี่ยผมก็ทราบมาตำรวจเขาก็พยายามพัฒนา แต่ปรากฏพนักงานสอบสวนมันมีน้อยไม่มีใครอยากเป็นเพราะอะไรมันไม่ก้าวหน้า อาชีพพนักงานสอบสวนเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าการเลื่อนไหลก็ยากอะไรก็ยาก วันๆก็มีแต่คนร้องเรียนผู้เสียหายก็ร้องเรียนผู้ต้องหาก็ร้องเรียนผู้เสียหายถ้าไม่ได้ดังใจก็ร้องเรียน ผู้ต้องหาถ้าแจ้งข้อหาสั่งฟ้องก็ร้องเรียน เพราะกลัวติดคุก ไอ้ส่วนผู้เสียหายก็กลัวว่าโทษมันจะเบาอยากจะเอามันหนักๆนะ นะแจ้งพยายามแจ้งคดีทำร้ายร่างกายก็แจ้งแม่งถ้าพยายามฆ่าซะ จะได้หนักๆพอตำรวจเขาสั่งไม่ฟ้องก็โกรธเพราะอะไรอยากจะให้มันติดคุกนานๆส่วนในผู้ต้องหาก็ พอโดนแจ้งพยายามฆ่าก็บอกว่าโอ้โหแจ้งกูถึงพยายามฆ่าเลยเลยทั้งๆกูแค่ทำร้ายร่างกายคืออาชีพตำรวจมันโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง นะครับ รถชนกันถ้าบอกว่าฝ่ายเราประมาทอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เสียหายก็ไม่พอใจกันแกล้งกูเราต้องดูกฎหมายดูกฎจราจร ดูพยานหลักฐานอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ นะเอ่อการทำงานของพนักงานสอบสวนนี่มันลำบาก นะแล้วตำรวจนี่แปลกนะพอมีข่าวออก นะทางโซเชียลมีเดียปุ๊บผู้บังคับบัญชาก็เล่นตำรวจเลย เอาใจประชาชนอย่างในกรณีโรงพักการบูรดูเลยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นไงเอาใจประชาชนเลย นะสั่งเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเลย นะครับนะ นะขอโทษประชาชนไอ้ขอโทษประชาชนนี่เป็นเรื่องดีแต่เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเลยนะเพราะฉะนั้นพอผู้บังคับบัญชาเนี่ยมีนโยบายในลักษณะเอาใจประชาชนแบบนี้ขอโทษประชาชน แล้วก็จะมีกรณีแบบแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต่อไปก็เป็นไงโอ้โหมาบานะต่อไปไปแจ้งความปุ๊บเนี่ย พอช้าอะไรหน่อยก็ไลฟ์สดด่าเลยยืนแม่งด่าหน้าโรงพักเลยต่อไปเต็มหมดอะ นะครับอันนี้ผมผมฝากนะครับเพราะนั้นก็พอสมควรนะครับ นะ ไปแจ้งความไปอะไรต้องดูว่าพนักงานสอบสวนกลั่นแกล้งไหม ไม่เป็นกลางไหมพูดจาหยาบคายไหมหรืออะไรยังไงดูดูเขาก่อนนะและนี่ผมได้รับทราบมาเนี่ย รองผบตร มีคำสั่งด่วนให้พนักงานสอบสวนรายงานคดีออนไลน์ทุกเจ็ดวันได้ข่าว ใครไปแจ้งปุ๊บทุกเจ็ดวันต้องรายงานใครไปแจ้งปุ๊บทุกเจ็ดวันต้องรายงานคุณรู้ไหมผู้บังคับบัญชาเนี่ย ไม่ลำบากหรอกออกคำสั่งเสร็จสบายแต่ลูกน้องเป็นไงตาย วันๆคุณรู้ไหมคนไปแจ้งความไอ้มิจฉาชีพออนไลน์ทุกวันทุกวัน มีเกิดขึ้นทุกวันคนมาร้องเรียนผมเนี่ยทุกวัน นะถูกแอปเงินกู้นะถูกหลอกไปทำงาน Shopee ถูกหลอกนะโอนเงินถูกข่มขู่ว่าตำรวจจะมาจับไอ้นี่มาใหม่แล้วอ้างมาเป็นเจ้าหน้าที่ศาลมั่งเป็นตำรวจบ้างอะไรคือคนมันโดนหลอกทุกวัน รัฐบาลก็แก้ปัญหาไม่ได้คือการแก้ปัญหาไม่ใช่ให้ตำรวจไปไล่จับกุมมันจับกุมไม่ไหวมันเยอะตอนนี้ยิ่งเยอะยิ่งกว่ายาบ้าไอ้พวกมิจฉาชีพออนไลน์แล้ววันคนไปแจ้งความตำรวจเยอะมาก แล้วเนี่ยคำสั่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าต้องรายงานทุกเจ็ดวัน นะ แล้วเป็นไงโรงพักต่างๆไม่ว่าเหนื่อยอะ แต่ผู้บังคับบัญชาก็เป็นไงสบายสั่งเสร็จแล้วก็จบกันกูลูกน้องแม่งก็โอ้โหเป็นภาระเพราะเพราะคำสั่งผู้บังคับบัญชามันก็คือกฎหมาย นะครับ อืม นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะ